ในวันที่ปลาหายากครับ ในที่สุดก็มาครับไม่รู้อะไรครับ
ชมพู่หาหู
โอ้ย
หกกับห้าครับ
ลงแบบกุดกุด
อ่า
ลอกคอนท่าครับ
ไหน ไหน
นะครับ
อ่าเสียดาย
โอ้ยกดแบบจมจม เอาละครับขึ้นแล้วครับ
ลอกเลยนะไหน
เกี่ยวหลุด ปลาแม่งยังอยู่ ถ้าหลุดไปแล้วโอ้โห
เออ
ขอบคุณ
นะอ่าเลยนะ
ยอมยังครับ
ยอมแล้วยอมแล้วมา
อะไรไม่ได้ไม่เอาแบบตอนเช้า
มาแล้วมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น
สู้ไอ้นั่นเปล่าไอ้
โอ้
ไอ้ฉลาม
ต้องโดดดิครับสละ ไม่ใช่มั้งโฉมหรือเปล่า
โฉมเปล่า
อะไรยังไม่รู้ครับ รอดูครับ โอ้ ลงแบบมิดๆครับ
ไม่อยากจะเล่าหรอก
นะครับ
โอ้ย มาแล้วโฉมงาม
เรื่องว่า
เห็นเห็นเห็นแล้ว
อืม
ไม่ใช่สละ
ผู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไอ้โฉม
ไหน
สละครับ
ฉลาด
โอ้ย อย่างน้อยก็นับหนึ่งครับ
นับหนึ่งครับ สวยงาม
ร้อยครับ
ต้องอย่างนี้